เด็กหญิง นิยาย
หวนชะตาสานต่อรัก บทที่ยี่สิบหก เจ้าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ บ่าวสงสัยนักเพคะ มีเสียงเล่าลือว่าอาจเพราะถูกไฉจินเหิงทารุณกรรม บ่าวก็เลยให้คนรู้จักไปสืบจากพวกนางโลมที่หอสวนสวรรค์ พวกนางบอกว่าไฉจินเหิงเป็นผู้ที่นางโลมทั้งหลายไม่อยากจะถูกเรียกตัวเข้าห้องด้วย แม้เขาจะจ่ายด้วยเงินจำนวนมาก แต่พระชายผู้นี้แท้จริงมีพฤติกรรมการร่วมรักที่ผิดปกติยิ่ง เขาชอบทารุณทุบตีหญิงสาวบนเตียง สนุกสนานกับเสียงกรีดร้อง นางโลมบางคนถึงกับต้องรักษาตัวนานนับเดือน หลังจากร่วมรักเพียงครั้งเดียว บ่าวคิดว่าภรรยาของเขาคงต้องตายเพราะพฤติกรรมวิปริตเหล่านี้ สาวใช้พรรณนาเรื่องราวที่นางได้สืบข่าวมาตามรับสั่งของพระชายาอ๋องสามด้วยอารมณ์โกรธเมื่อคิดว่าหญิงสาวด้วยกันถูกทารุณถึงเพียงนี้ แม้หญิงสาวพวกนั้นจะเป็นเพียงนางโลม แต่พวกนางก็ยังเป็นเพียงสตรีที่ขายเรือนกายเพื่อแลกเงิน บุรุษนามไฉจินเหิงนับว่าเป็นปีศาจโดยแท้ ตัวนางเองยังไม่ได้กล่าวถึงบทสนทนาอันเผ็ดร้อนผสมคำสาปแช่งของบรรดานางโลมเกี่ยวกับวิธีการทารุณกรรมมากมายที่ปีศาจตนนั้นใช้ทำร้ายคู่นอนของตน เก่อซุนเหนียงได้ฟังเรื่องราวไม่ถึงครึ่งของความเป็นจริงที่เกิดขึ้น นางก็แทบทนไม่ไหวใบหน้างดงามเริ่มบิดเบี้ยวด้วยความรู้สึกขยักขยง ไม่แปลกเลยที่ท่านอ๋องจะโกรธนาง การส่งคนรักของเขาไปให้ปีศาจเช่นนี้ไม่ต่างกับส่งสตรีผู้นั้นไปลงนรกโลกัน ดีแค่ไหนที่ท่านอ๋องและคุณชายใหญ่สกุลเยี่ยหาทางแก้ไขสมรสพระราชทานจากไทเฮาได้ก่อน มิเช่นนั้นแม้แต่ชีวิตของนางท่านอ๋องก็อาจไม่เมตตาอีกต่อไป แม้จะทำใจต่อความโกรธของท่านอ๋องได้ แต่ตามวิสัยเก่อซุนเหนียงย่อมไม่มีทางยอมโดนโทษนี้แต่เพียงลำพัง นางอาจด่วนใจร้อนไม่สืบความให้แน่ชัดเสียก่อนก็จริง ทว่ามิใช่เพราะความยุยงของผู้อื่น มีหรือที่นางจะให้บิดาสนับสนุนสมรสพระราชทานในคราวนี้ เรื่องนี้ย่อมต้องมีคนรับผิดชอบ ข้าจะกลับจวน นางสั่ง สาวใช้จึงกุลีกุจอออกไปสั่งให้คนเตรียมรถม้า หลงลู่หลินกำลังเพลิดเพลินกับอาหารว่างมากมายที่บ่าวรับใช้เตรียมให้ที่ศาลาในสวนหน้าเรือนนอน ชีวิตของนางที่จวนแม่ทัพตะวันออก หากไม่นับว่าต้องรับใช้แม่ทัพวัยเดียวกับบิดาแล้ว ก็สุขสบายกว่าคราวอยู่เรือนสกุลเยี่ยมาก ที่นี่นางเป็นอนุคนโปรด นับเป็นเมียเพียงคนเดียวในเวลานี้ก็ไม่ผิดนัก ยิ่งนางยังสาวยังสวยถึงเพียงนี้ แม่ทัพเองก็แข็งแรงราวกับหนุ่มวัยฉกรรจ์ พวกบ่าวรับใช้ย่อมคาดหวังว่าไม่นานนัก นางอาจตั้งครรภ์ทายาทสกุลเกอ ชีวิตของนางจึงเหมือนอยู่บนสวงสวรรค์ บุตรสาวเพียงคนเดียวของท่านแม่ทัพก็แต่งไปอยู่ตำหนักชินอ๋อง หากนางตั้งครรภ์ไม่ว่าบุตรเป็นหญิงหรือชาย ย่อมกลายเป็นทายาทผู้รับสืบทอดทุกอย่างของท่านแม่ทัพ ยิ่งเป็นชาย นางย่อมสุขสบายไปทั้งชาติ ถึงแม้ความเป็นจริง นางอาจไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีก เพราะยาที่เยี่ยหยางหมิ่นให้นางกินมานานปี แต่ใช่ว่านางจะยอมแพ้ นางเชื่อว่าในอนาคตย่อมมีหนทางที่จะสร้างทายาทสกุลเกิดขึ้นมาอีกแน่นอน ใบหน้าอนุสาวอาบย้อมไปด้วยความสุข นอกจากชีวิตของนางจะสุขสบายดีแล้ว นี่ก็ล่วงเข้าวันที่ห้า นับจากการขอสมรสพระราชทาน ป่านนี้หานจิวจืออาจกำลังส่งเสียงกรีดร้องอย่างทรมาน อยู่ในเรือนหอที่ชุ่มโชกไปด้วยเลือดชัยจินเหิงมีรสนิยมการร่วมรักที่ธรรมดาเสียที่ไหน เสียงหัวเราะเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากสวยได้รูป มือหนึ่งหยิบขนมเข้าปาก อีกมือถือพัดโบกสะบัดให้ลมเย็นพัดผ่านใบหน้า ที่ถูกแต่งแต้มไว้อย่างดี นางเพลิดเพลินเสียจนไม่ได้ยินกระทั่งเสียงฝีเท้า ที่ก้าวเข้ามาใกล้เต็มที่กว่าจะรู้ตัวก็ตอนที่เงาของคนผู้นั้นทาบบังแสงแดดเอาไว้ ถวายบังคมพระชายาเพคะ หลงลู่หลินเดินออกจากศาลามาย่อกายถวายความเคารพผู้มาเยือน ใบหน้าเกิดสุนเหนียงเรียบนิ่ง ผิดจากที่คิดว่าอีกฝ่ายควรมีความสุขเมื่อแผนการทุกอย่างเป็นไปด้วยดี วันนี้ท่านแม่ทัพเข้าประชุมขุนนางในวังแต่เช้าแล้วเพคะ ข้ารู้ วันนี้ข้าตั้งใจจะมาพบเจ้า พระชายามีเรื่องอะไร ให้หม่อมฉันรับใช้หรือเพคะ นั่งลงก่อน เรามีเรื่องที่ต้องสนทนากัน นางไม่ได้ขับไล่บ่าวรับใช้ที่อยู่โดยรอบ เมื่อไม่ได้มีรับสั่งให้จากไป พวกเขาล้วนแต่ต้องนั่งนิ่งในท่าทำความเคารพเช่นนั้น เกิดซุนเหนียงนั่งลงก่อนเป็นคนแรก ตามด้วยหลงลู่หลินที่เริ่มไม่แน่ใจกับสถานการณ์ ก่อนที่ท่านพ่อจะรับเจ้าเข้ามาเป็นอนุ เจ้าเคยเป็นนางโลมที่หอสวนสวรรค์มาก่อนใช่หรือไม่ น้ำเสียงเอ่ยถามเรียบนิ่งแต่กลับเป็นประเด็นที่ผู้ถูกถามไม่อยากนึกถึงช่วงเวลานั้นทว่านางก็ไม่อาจปฏิเสธจึงได้แต่พยักหน้ารับคำ เพคะ เก่อซุนเหนียงยิ้มแย้มไม่สนใจชาร้อนที่อีกฝ่ายรินถวาย เมื่อคราวเจ้าอยู่หอสวนสวรรค์ถือว่าเป็นนางโลมที่มีชื่อคนหนึ่งคงเคยรับแขกมาแล้วหลายต่อหลายคนก่อนที่ท่านพ่อของข้าจะไปพบเจ้าทั้งขุนนางพ่อค้าหรือแม้แต่สามัญชนใช่หรือไม่ ใบหน้าหลงลู่หลินเริ่มบิดเบี้ยว เพคะ ได้ข่าวว่าชัยจินเหิงเองก็เคยเป็นแขกประจำของหอสวนสวรรค์เจ้าคงเคยขึ้นห้องกับชายผู้นี้มาก่อน บัดนี้หม่อมฉันได้รับความรักความเมตตาจากท่านแม่ทัพ จึงไม่ได้นึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นอีกแล้วท่านแม่ทัพเองก็ไม่ได้ติดใจอดีตของหม่อมฉันเรื่องนี้ไม่นับว่าเป็นปัญหาหรอกเพคะ ต่อให้เจ้าขึ้นห้องกับชายเป็นร้อยคนข้าก็หาได้สนใจเรื่องนั้นไม่สิ่งที่ข้าสนใจคือเจ้าเคยขึ้นห้องกับชัยจินเหิงหรือไม่ ถ้าไม่อย่างน้อยเจ้าก็น่าจะได้ยินเรื่องราวของชายผู้นี้มาบ้าง เพราะดูเหมือนชื่อของชายคนนี้จะเป็นที่รู้จักของนางโลมทุกคนในเมืองหลวง อนุสาวแน่ใจแล้วว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องราวของชัยจินเหิงบางทีสตรีในห้องหอเช่นเกิดซุนเหนียงอาจรับรู้ถึงพฤติกรรมวิปริตของชัยจินเหิงเข้าให้แล้วเกิดรับไม่ได้ขึ้นมาแต่สุดท้ายแล้วนางจำเป็นต้องสนใจอย่างนั้นหรือหลงลู่หลินพยายามบังคับสีหน้าของตนให้เรียบนิ่งไม่แสดงอารมณ์ หม่อมฉันเพียงเคยได้ยินมาบ้างเท่านั้น เกิดซุนเหนียงยืนขึ้นใบหน้าขาวผ่องเริ่มแดงก่ำด้วยความโกรธนางสะบัดฝ่ามือตบหน้าอนุคนโปรดของบิดาเต็มแรงหลงลู่หลินไม่อาจทำสิ่งใดได้นอกจากก้มหน้ายอมรับไม่ตอบโต้ถึงนางจะเป็นคนโปรดแต่ท่านแม่ทัพย่อมเลือกบุตรสาวมากกว่าอนุภรรยาอยู่แล้วรอก่อนเถิดรอให้นางหาทางมีทายาทสกุลเก่อให้ได้เสียก่อนถึงเวลานั้นนางจะเขี่ยบุตรสาวท่านแม่ทัพคนนี้ให้พ้นทาง หม่อมฉันทำสิ่งใดผิดหรือเพคะ เจ้ารู้ทั้งรู้ว่าชัยจินเหิงเป็นชายวิปริตแต่ก็ยังเสนอให้เขาได้แต่งงานกับหานจิวจือหัวใจของเจ้ามันทำด้วยอะไรถึงได้อำมหิตเพียงนี้ ถึงอย่างไรหานจิวจือก็เป็นศัตรูของพระชายาการกำจัดนางออกจากหัวใจท่านอ๋องสามก็น่าจะเพียงพอแล้วไม่เห็นต้องสนพระทัยเลยนี่เพคะว่านางจะต้องไปแต่งงานกับใคร อย่าเหมารวมว่าข้าเป็นคนเช่นเจ้า จิตใจของเจ้าคิดแต่จะกำจัดศัตรูโดยไม่สนใจสิ่งใดถึงอย่างไรนางก็เป็นเพียงสตรีผู้หนึ่งเป็นคนรักของท่านอ๋องสามการส่งนางให้ชายวิปริตผู้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับส่งนางไปตายหรอกท่านอ๋องกริ้วเพียงใดกับเรื่องนี้เจ้ารู้หรือไม่ เสียงตวาดนั้นแผดดังข้ารับใช้ที่อยู่รายล้อมล้วนได้รับรู้ไม่ต้องคาดเดาก็ทราบได้ว่าพระชายาคงโดนท่านอ๋องกริ้วมาอย่างหนัก ปล่อยให้กริ้วสักพักเรื่องนี้ไม่มีทางแก้ไขแล้วถึงอย่างไรท่านอ๋องย่อมตัดพระทัยได้ในที่สุด นางยังทำใจสู้กล่าวถึงข้อดีของเรื่องในคราวนี้นึกไม่ถึงว่ากลับถูกพระชายาตบอีกครั้ง แล้วชีวิตของผู้หญิงคนนั้นจะเป็นเช่นไรเจ้าก็ไม่สนใจ จงภาวนาเอาไว้เถิดหลงลู่หลิน ถ้าไม่เพราะท่านอ๋องหาทางแก้ไขสมรสพระราชทานคราวนี้ได้ แม้แต่ชีวิตของข้ากับเจ้า ก็คงไม่อาจได้มีลมหายใจได้อีกต่อไป หลงลู่หลินเงยหน้ายังตกตะลึงไม่แน่ใจในสิ่งที่ได้ยิน พระชายาตรัสว่าอะไรนะเพคะ ท่านอ๋องหาทางขัดขวางสมรสพระราชทานจากไทเฮาได้อย่างนั้นหรือ ใช่สมรสพระราชทานถูกยกเลิกแล้ว และเพราะหานจิวจือไม่ต้องแต่งงานกับชัยจินเหิง ข้ากับเจ้าถึงยังมีลมหายใจ ข้าจะรายงานเรื่องนี้แก่ท่านพ่อแน่นอน แม้ท่านพ่อจะไม่ไล่เจ้าออกไป แต่อย่างน้อยก็ต้องมีบทลงโทษที่สาสม แผนการของนางล้มเหลวเกิดอะไรขึ้น สมรสพระราชทานไม่ได้ถูกประกาศออกไปเป็นเรื่องที่แม่ทัพตะวันออกทราบราวสองวันก่อนหลังจากบุตรสาวนำเรื่องราวทุกอย่างมาเล่าให้ฟังแม้จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจเกี่ยวกับความโหดเหี้ยมของชัยจินเหิงทว่าในเมื่ออนุภรรยาคนโปรดกล่าวว่านางไม่เคยรับรู้ด้านเลวร้ายของชัยจินเหิงมาก่อนเขาก็ไม่อาจลงโทษอะไรนางได้มากนักนอกจากสั่งกักบริเวณและตัดเบี้ยเลี้ยงเป็นเวลาสามเดือนเก่อซุนเหนียงดูจะโกรธที่บิดาลงโทษอีกฝ่ายเพียงเท่านี้สำหรับเขาแล้วในเมื่อบุตรสาวตบหน้านางไปถึงสองครั้งก็น่าจะเพียงพอกับความผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่วันนี้เขาถูกไทเฮาตามตัวเข้าเฝ้าคิดว่าน่าจะเป็นเพราะบัดนี้คณะเดินทางไปประกาศราชโองการกลับมาถึงเมืองหลวงแล้วไทเฮาเองน่าจะทราบเรื่องนี้แล้วเช่นเดียวกันทว่าทันทีที่เข้าไปภายในตำหนักกลับพบว่าไม่ได้มีเพียงไทเฮาเท่านั้นแต่มีชายหนุ่มผู้เป็นบุตรเขยของเขาและฮ่องเต้ประทับอยู่ด้วย ถวายพระพรฝ่าบาทขอทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี นั่งลงก่อนเถอะ เมื่อได้รับพระอนุญาตแม่ทัพตะวันออกจึงก้าวถอยหลังไปถวายบังคมไทเฮาและอ๋องสามก่อนจะมองหาที่นั่งของตัวเองฮ่องเต้ซึ่งอยู่ในตำแหน่งประธานกวาดพระเนตรมองผู้ที่อยู่ในห้องอีกสามคนก่อนจะมาจบลงที่พระมารดาของพระองค์เอง เสด็จแม่ย่อมทราบเรื่องสมรสพระราชทานจากขันทีแล้วลูกคงไม่ขอพูดยืดเยื้อ รับสั่งมาเถอะ พระพักตร์ไทเฮาไม่ได้สะทกสะท้านต่อการถูกบุตรชายจับได้เรื่องสมรสพระราชทานถึงอย่างไรก็คงไม่มีทางที่ฮ่องเต้จะไม่ทรงทราบเรื่องคราวนี้ที่พระนางประหลาดพระทัยน่าจะเป็นเพราะทรงทราบอย่างรวดเร็วได้อย่างไรถึงขนาดที่สามารถขัดขวางการพระราชทานสมรสคราวนี้ได้ หรือฝ่าบาทจะตำหนิแม่ที่ออกราชโองการคราวนี้ หามิได้เสด็จแม่การที่เสด็จแม่จะพระราชทานสมรสให้แก่ทหารที่ทำคุณงามความดีย่อมไม่ใช่เรื่องเสื่อมเสียหนำซ้ำยังทำให้เหล่าทหารกล้ามีกำลังใจว่าราชวงศ์ใส่ใจต่อพวกเขาเพียงแต่ราชโองการคราวนี้เกี่ยวพันถึงสหายของน้องสามย่อมควรต้องให้น้องสามทราบก่อน เพียงพระราชทานสมรสให้ทหารชั้นนายกองกับหญิงสามัญชนคนหนึ่งต้องรายงานถึงชินอ๋องเชียวหรือเดี๋ยวนี้ชินอ๋องมีอำนาจจนสามารถก้าวล่วงฝ่ายในได้แล้ว หาเป็นเช่นนั้นไม่ไทเฮาอ๋องสามประสานมือไปเบื้องหน้าดวงตาคมกริบยังเรียบนิ่ง เฉพาะแต่สตรีผู้นี้เท่านั้นที่กระหม่อมทูลขอด้วยนางเป็นสหายรักอีกทั้งในเวลานี้นางเองก็มีคนรักจนถึงขั้นแต่งงานออกเรือนกันแล้วเพียงอยากขอให้ไทเฮาละเว้นสหายของกระหม่อมไว้เท่านั้น ลูกสามพูดราวกับว่าแม่จะส่งสหายเจ้าไปลงนรก เสด็จแม่ แม้ชัยจินเหิงผู้นี้มีฝีมือการรบที่ดีมีผลงานช่วยปราบปรามกบฏสิบสามชนเผ่าก็จริงแต่ในด้านชีวิตส่วนตัวยังไม่อาจนับได้ว่าดีนักดังนั้นการชื่นชมความดีของเขาย่อมไม่ใช่เพียงการพระราชทานสมรส ลูกจะมอบเงินทองให้เขาเป็นการปลอบขวัญแทนดีหรือไม่เสด็จแม่ ถึงอย่างไรสมรสพระราชทานก็ไม่อาจประกาศแล้ว พระพักตร์ไทเฮาไม่สามารถหักหานได้ สมรสพระราชทานไม่สามารถประกาศได้ ดังนั้นต้องให้รางวัลที่สมกันตอบแทน ตัวไทเฮาเองแม้ไม่พอพระทัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น ทว่าผลของมันก็ไม่ได้แตกต่างกันนัก ถึงอย่างไรสตรีผู้นั้นก็สมรสกับผู้อื่นไปแล้ว เพียงแค่เปลี่ยนคน แต่แผนการยังเหมือนเดิม อ๋องสามคงจะตัดพระทัยจากหญิงผู้นั้นได้ในที่สุด หลังจากนั้นนางจะสนับสนุนเก่อซุนเหนียงให้เต็มที่ ยิ่งอ๋องสามรักเก่อซุนเหนียงมากเท่าใด นางย่อมรั้งชายคนนี้ให้อยู่เพื่อบุตรชายได้มากขึ้นเท่านั้น จัดการตามที่เจ้าเห็นสมควรเถิด ขอบพระทัย ฮ่องเต้คลายความกังวล เมื่อคิดว่าจัดการปัญหานี้ได้ คราวแรกที่น้องชายเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เขารู้สึกโกรธ เพราะมารดาอาจทำให้รอยร้าวระหว่างพี่น้องมากขึ้น โชคดีแค่ไหนที่น้องชายของเขาฉลาดพอที่จะแก้ปัญหานี้ได้ ก่อนที่มันจะลุกลาม ขอบพระทัยไทเฮา อ๋องสามคำนับ หลังจากที่ฮ่องเต้และอ๋องสามจากไป แม่ทัพสกุลเกิดที่นั่งเงียบมานาน และกลายเป็นเพียงผู้ชมก็เฝ้ารอ แต่ในเมื่อไทเฮาไม่มีรับสั่งอะไรอีก เขาก็จากไป แต่การปรากฏตัวของฮ่องเต้และอ๋องสามครั้งนี้ ย่อมแสดงให้เห็นว่า เขาและไทเฮาไม่อาจแตะต้องสตรีผู้นั้นได้อีกแล้ว หาไม่ฮ่องเต้ก็พร้อมสนับสนุนอ๋องสามให้จัดการปัญหาโดยไม่ลังเล ดังนั้นที่บุตรสาวกล่าวเตือนถึงความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นจากคำแนะนำของหลงลู่หลิน บางทีเขาควรเพิ่มระยะเวลาการตัดเบี้ยเลี้ยงของอนุภรรยาขึ้นอีก หลังจากแม่ทัพสกุลเก่อกลับมาจากในวัง ก็สั่งเพิ่มจำนวนเดือนในการตัดเบี้ยเลี้ยง เขาหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวถึงสาเหตุที่ทำให้ทุกอย่างผิดพลาด หลงลู่หลินแทบไม่สามารถเก็บความโกรธของตัวเองเอาไว้ได้ แต่นางไม่อาจทำสิ่งใด ถึงอย่างไรนางต้องรู้ให้ได้ว่าหานจิวจื่อรอดไปได้อย่างไร และคนที่จะให้คำตอบได้มากที่สุดก็คือชัยจินเหิง ที่บัดนี้ควรเดินทางกลับมาถึงเมืองหลวงแล้ว นางจ่ายเงินสำหรับปิดปากสาวใช้สองสามคน และคนเฝ้าประตู เพื่อที่จะแอบออกไปข้างนอก ในขณะที่ยังโดนกักบริเวณ พวกเขารู้ว่าเจ้าของจวนลุ่มหลงนางเพียงใด ดังนั้นเพียงแค่ออกไปข้างนอก คงไม่ใช่เรื่องร้ายแรงนัก ตราบใดที่ไม่มีใครจับได้หลงลู่หลินจึงแอบออกจากจวน แล้วมุ่งหน้าไปยังเรือนตระกูลชัย ขณะที่นางขอเข้าพบนั้น ชัยจินเหิงกำลังระบายอารมณ์โกรธของเขา กับเด็กสาวอายุสิบหกเสียงกรีดร้องของเด็กสาวคนนั้นดังลั่น สาวใช้ที่ติดตามมาด้วยไม่เคยพบเห็นเรื่องราวเช่นนี้มาก่อน ตัวของนางสั่นไปด้วยความหวาดกลัว ตระหนักถึงถ้อยคำของคุณหนูสกุลเก่อในวันนั้นได้ขึ้นใจ ชายผู้นี้นับว่าเป็นปีศาจโดยแท้ หลงลู่หลินรอคอยอย่างใจเย็นเกือบชั่วยาม กว่าที่ชัยจินเหิงจะออกมาพบเมื่อเห็นว่าผู้มาเยี่ยมเยือนเป็นใคร ริมฝีปากก็เหยียดยิ้มหยาม หลงลู่หลินโบกมือไล่สาวใช้ออกไปจากห้องก่อน นางต้องการพูดคุยกับเขาเพียงลำพัง ชัยจินเหิงรอจนกระทั่งประตูปิดลง แล้วจึงเดินเข้ามาหา เชยคางนางขึ้นมองด้วยสายตาอันจาบจ้วง คิดว่าเป็นใคร ที่แท้ก็อดีตดาวเด่นของหอสวนสวรรค์นี่เอง หญิงสาวสะบัดหน้าออกจากมือนั้น ระวังคำพูดหน่อย พอกลายเป็นอนุของแม่ทัพเก่อแล้ว ข้าก็ไม่อาจแตะต้องเจ้าได้อีกอย่างนั้นหรือ ทั้งที่เมื่อก่อนเราทั้งคู่ต่างก็สนุกสนานด้วยกันหลายครั้งมิใช่หรือ เก็บคำพูดของท่านเอาไว้ แล้วตอบคำถามข้า เกิดอะไรขึ้นกับสมรสพระราชทานของไทเฮา คำถามนั้นทำให้คนฟังชะงักแต่เมื่อนึกถึงผู้ที่ได้ประโยชน์จากเรื่องราวคราวนี้ก็เข้าใจ เป็นสกุลเก่อสินะ ที่ทำให้ไทเฮาพระราชทานสมรสให้ข้า และควรเป็นเจ้าที่เสนอชื่อข้าเพื่อกำจัดศัตรูหัวใจให้ลูกเลี้ยง ช่างเป็นอนุที่แสนดีอะไรเช่นนี้ น้ำเสียงนั้นถากถางเยาะเย้ย เขารู้ดีว่านางมิใช่สตรีจิตใจงามเช่นนั้น อย่างน้อยคนปกติคงไม่เสนอชื่อของเขาขึ้นไป ข้าสู้อุตส่าห์หาภรรยาที่ดีให้ท่าน แต่สุดท้ายท่านกลับทำนางหลุดมือ บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้น สมรสพระราชทานจึงไม่อาจประกาศได้ ใบหน้าชายหนุ่มเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยว เมื่อข้าเดินทางไปถึง นางเข้าพิธีแต่งงานกับชายอื่นไปแล้ว กฎหมายไม่อนุญาตให้สตรีสมรสซ้อนราชโองการนี้จึงไม่ถูกประกาศ หานจิวจื่อแต่งงาน แต่งงานกับใคร นางทวนคำอย่างไม่เชื่อหู ในเมื่อคนรักของอีกฝ่ายคืออ๋องสาม แล้วนางจะแต่งให้ใคร บุตรชายคนเล็กสกุลเยี่ย ข้าเกลียดมันยิ่งนัก เยี่ยหยางเฉิน นางอุทานออกมาด้วยความตกใจ ใบหน้าแปรเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวน่ารังเกียจ พวกมันสุดท้ายแล้วก็กลับไปแต่งงานกันอีกครั้ง กลับไปเสพสุข หลังจากที่แย่งทุกสิ่งทุกอย่างของนางไป มือบางที่กำแน่นสั่นเทาด้วยความโกรธ รู้จักเขาด้วยหรือ หรือเคยเป็นแขกของเจ้ามาก่อน นั่นไม่สำคัญ แต่ท่านจะปล่อยไปเช่นนี้หรือ ชัยจินเหิงทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ แน่นอนว่าในใจของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ เกลียด และผิดหวัง ข้าจะทำอะไรได้ สตรีผู้นั้นงดงามอ่อนหวาน ฐานะของนางก็ร่ำรวย จนเขาอาจสุขสบายไปทั้งชาติ แม้ไม่ต้องเป็นทหาร แต่ท้ายที่สุดเยี่ยหยางเฉินกลับได้ไป ทำอะไรไม่ได้ เลยปล่อยให้คนเหล่านั้นแย่งชิงความสุขที่ควรเป็นของท่านไปอย่างนั้นหรือ เจ้าต้องการอะไร หรือมีความแค้นอะไรกับหานจิวจือกันแน่ เขาไม่ใช่คนโง่ ความสัมพันธ์ของหลงลู่หลินกับหานจิวจือย่อมมิใช่ธรรมดา แม้แต่งงานไปแล้วก็ยังไม่สมใจ สิ่งที่นางต้องการคือให้สตรีสกุลหานผู้นั้นตกนรกภายใต้เงื้อมือของเขา ชัยจินเหิงไม่ชอบให้ใครมาหลอกใช้ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ